ผมก็ไม่รู้นะว่าในปัจจุบันเนี่ยมีใครได้สังเกตตัวเองกันบ้างไหม แต่ว่าสมองของเราเนี่ยครับมันไหม้เกรียมกันไปหมดแล้วตอนนี้ สมาธิของเรามันพังไปหมดดูคลิป สิบห้า นาทีก็ถือว่ายาวนานมากแล้ว โฟกัสอะไรนานๆไม่ค่อยได้ มีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็หยิบมือถือขึ้นมาเล่นแถมเล่นแต่ละทีก็เสพติดไปหมดเลยไถได้ไม่หยุดจะทำอะไรทีละอย่างก็ไม่ค่อยจะได้ต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กัน กินข้าวก็ต้องดูวิดีโออาบน้ำก็ต้องฟังเพลง เข้าห้องน้ำก็ต้องเล่นมือถือ ซึ่งบางคนนะครับอาจจะคิดว่าก็มันปกตินี่ใช่ไหมชีวิตเราก็เป็นแบบนี้ไปแล้ว ไม่เห็นจะมีอะไรแปลกไม่เห็นมีอะไรน่าเสียหายตรงไหนเลย ผมอาจจะต้องบอกให้ว่าคำว่าปกติกับคำว่าเคยชิน มันอาจจะมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะ เพราะว่าคนที่อยู่ในครอบครัวที่ toxic คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic โดนด่าทุกวันโดนกลั่นแกล้งทุกวันจนเคยชิน แล้วก็เผลอเข้าใจผิดว่าความสัมพันธ์แบบนี้ก็ปกติแหละครอบครัวแบบนี้ก็ปกติแหละมันมีตั้งเยอะตั้งแยะ หรือว่าคนที่อยู่ในสังคมที่มีแต่คนติดยาเสพติดมีแต่คนทำตัวแย่ๆจนเคยชินกับมันแล้วก็เผลอเข้าใจผิดว่าคนปกติเขาก็เป็นแบบนี้แหละมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ เพราะฉะนั้นครับอะไรที่มันเป็นปกติในความคิดเราอาจจะไม่ได้หมายความว่ามันดีก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องที่ว่าสมาธิของคนเรากำลังสั้นลงและเราทุกคนก็กำลังเสียเวลาในชีวิตประจำวันไปกับกิจวัตรแย่ๆกิจวัตรห่วยๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากจะยอมรับ แต่ผมเองก็กำลังพยายามเอาชนะเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน เพราะที่แน่ๆเนี่ยอะไรแบบนี้มันกำลังจะสร้างปัญหาให้กับชีวิตเราในระยะยาวแน่นอน ซึ่งหนึ่งในวิธีที่จะช่วยให้เราแยกแยะได้ว่าไอ้ชีวิตที่เรากำลังใช้อยู่เนี่ยมันปกติจริงๆ หรือจริงๆแล้วมัน toxic แต่เราแค่เคยชินกับมัน ก็คือการทบทวนตัวเองเนี่ยแหละครับ ซึ่งผมเองก็มีเซตไฟล์ สิบห้า แบบฝึกหัดจัดระเบียบชีวิตแบบครบวงจรขายอยู่นะ ซื้อไปทำตามแล้วก็ทบทวนตกตะกอนชีวิตตัวเองดูกันได้ ผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ส่วนในคลิปนี้ครับผมไปรวบรวมมาเล่าให้ฟังว่าทำไมสมาธิของเราที่กำลังสั้นลงเรื่อยๆเนี่ยถึงเป็นปัญหาขนาดนั้น แล้วเราจะแก้มันยังไง เราจะเอาโฟกัสของเรากลับมาได้ยังไง ไปฟังกันครับ สาเหตุแรกเลยนะครับที่มันกำลังสร้างปัญหาให้คุณ ก็คือตอนนี้คุณไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แล้วคุณก็จะเอาอะไรห่วยๆเข้ามาในชีวิตเยอะเกินไป การที่คุณสมาธิสั้นโฟกัสอะไรได้ไม่นาน หรือว่ามีความอดทนน้อยลงแบบนี้มันทำให้สมองของคุณครับเคยชินกับความง่ายความสนุก เวลาเจออะไรยากๆก็จะปัดทิ้งไว้ก่อนไม่เอาไม่อยากทำเราก็จะเลือกแต่อะไรที่มันสนุกอะไรที่มันง่ายอะไรที่มันน่าทำเพราะสมองเรามันเคยชินกับอะไรแบบนั้น เคยชินกับอะไรที่มันไม่ต้องฝืนตัวเองมาก อะไรที่มันต้องอดทน อะไรที่มันต้องใช้เวลาเนี่ยมันฝืนมันยากเราก็จะไม่อยากทำซึ่งคนที่เขามีความอดทนสูง หรือว่ามีสมาธิที่ดีมีโฟกัสที่ดีเนี่ยเขาจะสามารถควบคุมตัวเอง หรือว่าฝืนตัวเองให้ลงมือทำสิ่งเหล่านั้นได้ ถึงแม้ว่าจะไม่อยากทำก็ตาม แต่ถ้าเกิดเราสมาธิสั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถควบคุมหรือฝืนตัวเองให้ไปทำอะไรที่มันยากๆที่มันเหนื่อยๆเลย พอเป็นแบบนี้การตัดสินใจในชีวิตประจำวันของเราครับมันก็จะเลือกแต่สิ่งแย่ๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นจำที่ผมเคยเล่าเรื่องความสุขระยะสั้นกับความสุขระยะยาวได้ไหมว่าในทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตเนี่ยมันมีการตัดสินใจเกิดขึ้นเป็นร้อยเป็นพันอย่างเลย แล้วในแต่ละครั้งที่เราต้องตัดสินใจเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่เป็นตัวเลือกที่เป็นความสุขระยะสั้น ที่มันให้ความสุขเราได้ทันที แต่ไม่ได้ดีต่อตัวเราในอนาคตขนาดนั้น และอีกตัวเลือกหนึ่งที่เป็นความสุขระยะยาว ที่มันไม่ค่อยจะน่าเลือกเลยมันยากมากเลยแต่ว่ามันจะดีต่อเรามากๆในระยะยาวอายกตัวอย่างคนอาจจะกลับบ้านมาแล้วมีทางเลือกว่าจะทำอะไรดีระหว่างนอนเล่นมือถือกับออกกำลังกาย ซึ่งไอการนอนเล่นมือถือเนี่ยเป็นความสุขระยะสั้น เพราะมันให้ความสุขคุณได้ทันทีแต่ในระยะยาวมันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้คุณมาก ส่วนออกกำลังกายเนี่ยเป็นความสุขระยะยาว เพราะทำตอนเนี้ยมันจะเหนื่อยมันจะหดหู่มาก แต่ในระยะยาวมันจะทำให้เราสุขภาพดีแข็งแรง ทีเนี้ยพอคุณสมาธิสั้นคุณควบคุมตัวเองไม่ได้ คุณก็จะตัดสินใจ ไปเลือกอะไรที่มันแย่ๆเข้ามาในชีวิต เพราะคุณไม่มีความอดทนมากพอที่จะไปทำอะไรที่มันดีต่อเราในระยะยาว แต่ตอนนี้มันจะต้องเหนื่อยมันจะต้องยาก ทำงานกับเล่นมือถือ คุณก็จะไปเล่นมือถือ ออกกำลังกายกับนอนขี้เกียจ คุณก็จะไปนอนขี้เกียจ กินฟาสต์ฟู้ดห่วยๆที่มันไม่ดี กับกินของที่มันดีต่อสุขภาพของคุณ คุณก็จะเลือกกินฟาสต์ฟู้ดห่วยๆที่มันไม่ดี นี่เลยครับคือความน่ากลัวอย่างแรก คุณจะเสพติดความง่ายและก็ความสนุกจนเผลอเลือกการตัดสินใจแย่ๆเข้ามาในชีวิต ปัญหาที่สองครับคือคุณจะทำได้แย่ลงในทุกอย่างที่คุณทำ อันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เพราะโฟกัสคุณมันเละไปหมดแล้วไง คุณไม่มีสมาธิคุณทำอะไรจดจ่อไม่ได้เลย และพอจดจ่อกับอะไรอย่างอะไรอย่างหนึ่งไม่ได้เนี่ยคุณภาพมันจะออกมาดีได้ยังไงใช่ไหมทำงานมันต้องมีสมาธิ มีใครเคยได้ยินเรื่องภาวะ flow state ไหมล่ะ flow state คือเวลาที่เราแบบว่าทำอะไรแล้วมีสมาธิจดจ่อกับมันมากๆจนแบบเวลามันเผลอไหลไปสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย รู้ตัวอีกทีแบบอ้าวเฮ้ยฟ้ามืดแล้วเนี่ยอ้าวเฮ้ยเย็นแล้วเนี่ยกำลังทำงานเพลินๆเลยพอเป็นช่วงนั้นเนี่ยคุณจะทำงานมาได้ดีมาก งานที่ออกมามันจะแบบสุดยอดมันจะออกมาดีมาก และก็มีคุณภาพมากๆเลยด้วย แต่การที่คุณสมาธิสั้นโฟกัสอะไรไม่ได้แบบนี้คุณจะเข้าสู่ภาวะ flow state แบบนั้นในการทำงานได้ยากมาก และหนักไปกว่านั้นนะนอกจากคุณจะโฟกัสกับงานงานเดียวได้แย่ลงเนี่ยคุณจะทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันหรือว่าคิดอะไรหลายเรื่องพร้อมกันไปหมดเลย แล้วมันก็เละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดทำงานนี้หัวก็ไปคิดถึงงานนั้นนั่งประชุมอยู่ตรงนี้หัวก็ไปคิดถึงโปรเจกต์นู้นนั่งอ่านหนังสืออยู่ใจก็ไปคิดถึงเรื่องชาวบ้านหรือว่ามือนึงนั่งทำงานอยู่แต่อีกมือนึงก็มีหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายดูด้วยคือแบบนี้มันเป็นการทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันแล้วมันจะออกมาไม่ดีสักอย่างแถมความคิดในหัวคุณมันจะเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดเลยมันไม่เป็นระเบียบแล้วมันจะออกมาดีได้ยังไงใช่ไหมและที่แย่ไปกว่านั้นนะครับคือการที่คุณโฟกัสไม่ได้แบบนี้คุณจะจำอะไรได้ไม่นานลองสังเกตดูดีช่วงหลังๆเนี่ยคุณนึกอะไรขึ้นมาได้คุณก็ลืมไปหมดเลยกำลังจะพูดอะไรสักอย่างให้กับคนข้างหน้าฟังอยู่ๆลืมซะแล้วหรือระหว่างที่ฟังคนอื่นพูดอยู่อยู่ๆมีไอเดียอะไรขึ้นมาที่อยากจะกลับไปแก้กับงานตัวเองพอกลับไปถึงโต๊ะตัวเองปุ๊บลืมซะแล้วหรือว่าเพิ่งอ่านอะไรมาเพิ่งจำอะไรมาเรียนต้นคาบท้ายคาบลืมประชุมคุยตอนเริ่มประชุมพอเลิกประชุมลืมเพิ่งคุยโทรศัพท์กับเมื่อกี้วางหูปุ๊บลืมว่าคุยอะไรกันไปบ้างตื่นเช้ามานั่งทำนู่นทำนี่ทำนั่นพอตอนเย็นลืมและเมื่อเช้าทำอะไรไปบ้างมันมีหลายเรื่องให้ต้องคิดจนคุณโฟกัสอะไรไม่ได้สักอย่างและสมองมันก็สับสนและก็เละเทะกันไปเองมันก็เลยนำไปสู่ปัญหาที่สามก็คือสุขภาพจิตของคุณครับมันจะเละเทะไปหมดเลยแล้วคุณก็จะสติแตกเอาง่ายๆเลยคือคุณจะเครียดง่ายขึ้นครับแล้วก็หลอนไปหมดเลยในชีวิตประจำวันเพราะว่าสมองคุณมันทำงานหนักลองคิดดูดิวันวันนึงคุณได้รับข้อมูลเข้าสมองมาปงปังปงปังปงปังเยอะไปหมดแบบไม่ได้พักเลยตอนทำงานก็คิด สอง สาม เรื่องสี่เรื่องห้าเรื่องพร้อมกันขนาดตอนพักยังเป็นการพักแบบเล่นมือถือพักแบบเล่นโซเชียลมีเดียที่มันรับเรื่องชาวบ้านรับข้อมูลข่าวสารเข้ามาในสมองไหนจะแจ้งเตือนที่เข้ามาตลอดทั้งวันอีกการที่คุณมีมือถือวางอยู่ข้างกายแบบนี้นั่งทำงานอยู่โทรศัพท์สั่นตึ้งเอาหันไปดูหรือว่านั่งดูคลิปอะไรอยู่แล้วหางตามันหันไปเห็นอัปเดตในหน้าจอมือถือแป้งขึ้นมาเอาหันไปดูคือการที่โลกเราในทุกวันนี้มัน connect มันเชื่อมต่อกันไปหมดแบบนี้มันทำให้คนเราครับรู้สึกเหมือนต้องตื่นตัวตลอดเวลาต้อง active ตลอดเวลาจะพักผ่อนจะทำตัวเหนื่อยๆเบลอๆไม่ได้เลยขนาดจะนั่งพักผ่อนนั่งดู Netflix อีกใจนึงลึกๆเหมือนยังต้อง standby รอดูเลยว่าใครจะทักมือถือมาไหมใครจะโทรมาไหมหรือจะมีแจ้งเตือนอะไรขึ้นในมือถือไหมนึกออกใช่ไหมคือมันตื่นตัวตลอดเวลาจนบางคนเนี่ยรวมถึงผมเองด้วยนะ บางทียังเคยหลอนนึกว่าโทรศัพท์ตัวเองสั่นทั้งที่มันยังไม่ได้สั่นเลยก็มี นั่งอยู่เฉยแล้วหัวมันเหมือนได้ยินเสียงมือถือสั่นแล้วก็มีใครทักมาหันไปไม่มีใครทักมาเลย เนี่ยคืออาการหลอนมันสติแตกไปหมดแล้ว ยิ่งรับข้อมูลเยอะมันก็ยิ่งเครียด ยิ่งมีแจ้งเตือนเข้ามาระหว่างวันเยอะมันก็ยิ่งกดดัน ยิ่งตื่นตัว แล้วก็ยิ่งเล่นโซเชียลมีเดียยิ่งเห็นชีวิตคนอื่นเยอะแยะมากมาย มันก็ยิ่งไม่พอใจในชีวิตตัวเอง แล้วสุขภาพจิตคุณมันจะเหลืออะไรล่ะครับแบบนี้ใช่ไหมและปัญหาสุดท้ายครับคือคุณจะกลายเป็นคนปวกเปียกขี้งอแงไม่มีความอดทน มันอาจจะฟังดูแรงนิดนึงนะแต่เชื่อไหมผมก็เคยหลุดไปอยู่ในโลกฝั่งนั้นมาเหมือนกันแล้วมันแย่มากจริงมันไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเกิดขึ้นกับชีวิตเลยอ่ะคือมันแบบมันไม่ดีเลยครับมันน่ากลัวมาก เพราะว่าโลกสมัยนี้ครับมันปลูกฝังให้คุณมีนิสัยอยากได้อะไรแล้วต้องได้ทันที ลองคิดดูดิคุณอยากรู้อะไรคุณ search ได้ทันที พอคุณรู้สึกเบื่อไม่มีอะไรทำคุณแค่หยิบมือถือขึ้นมาคุณก็หายเบื่อได้ทันทีคุณรู้สึกเซ็งๆเหนื่อยๆเศร้าๆคุณก็สามารถรู้สึกดีขึ้นได้ทันทีโดยการเปิดอะไรสักอย่างขึ้นมาดู หรือว่าสั่งอะไรสักอย่างเข้ามากิน เมื่อเทียบกับคนสมัยก่อนครับชีวิตประจำวันของคนเราสมัยนี้มันแทบไม่ต้องใช้ความอดทนเลยอ่ะมันมันไม่มีเลยอ่ะทุกอย่างมันแบบอยากได้แล้วได้ทันที สามารถเสกโป๊ะแล้วมันได้มาทันทีเลย เพราะฉะนั้นพอคุณไปเจออะไรที่มันต้องใช้ความอดทน ที่มันต้องใช้ความใจเย็นคุณอาจจะต้องฝึกทักษะอะไรสักอย่างที่มันใช้เวลานานมากในการค่อยๆปั้นค่อยๆปั้นขึ้นมาคุณอาจจะต้องไปเรียนรู้เรื่องใหม่อะไรสักอย่างที่มันต้องใช้เวลานานมากต้องใช้ความอดทนมากในการทำความเข้าใจมันทีละเล็กทีละน้อยหรืออาจจะต้องไปทำธุรกิจของตัวเองทำช่อง YouTube ทำงานอะไรไปของตัวเองที่มันต้องใช้เวลาในการค่อยๆปั้นมันขึ้นมา คุณจะรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวมันยากอะมันนานมันเหนื่อยทำไมคนอื่นเขาทำแล้วมันได้เลยว่าทำไมเราทำแล้วมันไม่ได้ชีวิตนี้ฉันไม่เคยต้องมารออะไรนานขนาดนี้เลยเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ออกมา คุณก็จะรู้สึกเซ็งแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ล้มเลิกไปก่อนไงซึ่งตรงนี้นี่แหละครับที่มันเป็นปัญหาใช่ไหมเพราะการที่พวกเราเคยชินกับอะไรที่มันได้มาง่ายได้มาทันทีมากเกินไปเนี่ยมันทำให้เราไม่มีความอดทนไปกับอะไรสักอย่างที่มันสำคัญจริงๆในชีวิตแต่ว่ามันยากที่จะได้มา ทักษะใหม่ๆบางทักษะเนี่ยพอฝึกจนเป็นปุ๊บมันเพิ่มโอกาสให้ชีวิตมากมายมหาศาลเลยแต่คุณไม่มีความอดทนคุณเลยล้มเลิกไปก่อนธุรกิจบางธุรกิจหรือว่างานบางงานที่คุณกระโดดลงไปทำเนี่ยพอทำสำเร็จขึ้นมามันเปลี่ยนชีวิตคุณจากหน้ามือไปหลังมือไปเลยนะแต่คุณไม่มีความอดทนไงคุณสมาธิสั้นไงคุณเลยล้มเลิกไปก่อนสุขภาพที่ดีแล้วก็ร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกดีกับชีวิตตัวเองมากขึ้นเยอะเลยนะแต่ว่าคุณไม่มีความอดทนไงคุณเลยล้มเลิกมันไปก่อนหรือว่าความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์เนี่ยพอคุณได้มันมามันกลับกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปในทางที่ดีขึ้นสุดๆเลยนะแต่เพราะคุณไม่มีความอดทนไงคุณจีบใครไม่กี่วันแล้วไม่ติดคุณก็ล้มเลิกไปก่อนมันมีประโยคนึงครับที่ผมชอบมากเลยก็พูดบ่อยมากในหลายๆคลิปเลยเพราะผมติดไว้ที่หน้าโต๊ะทำงานด้วยมันคือประโยคที่ว่ามือสมัครเล่นใจร้อนไม่มีความอดทนชอบถามหาทางลัดถามหาเคล็ดลับส่วนมืออาชีพเนี่ยใจเย็นมีความอดทนเน้นพื้นฐานและความสม่ำเสมอคุณเลือกเองแล้วกันครับว่าคุณอยากจะเป็นมือสมัครเล่นหรืออยากจะเป็นมืออาชีพซึ่งอะไรพวกนี้ครับมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบชั่วข้ามคืนนะโฟกัสที่คุณทำหายไปมันไม่ได้หายไปแบบชั่วข้ามคืนแต่มันค่อยๆหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากการสะสมสมาธิคุณที่สั้นลงมันก็ไม่ได้สั้นลงแค่ชั่วข้ามคืนแต่มันสั้นลงแบบทีละนิดทีละนิดทีละนิดสะสมไปเรื่อยๆจากไลฟ์สไตล์ที่คุณทำตัวเองตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละอย่างเช่นอะไรบ้างครับหนึ่งคุณเสพติดสิ่งที่ง่ายและสนุกเพราะว่าสิ่งที่ง่ายและสนุกเนี่ยสมองมันชอบมากเลยครับมันให้โดพามีนระยะสั้นมันให้โดพามีนราคาถูกกับเราเช่นอะไรเล่นมือถือ สูบบุหรี่กินของหวานๆกินฟาสต์ฟู้ดอะไรก็ได้ที่มันแบบว่าได้มาง่ายๆทำแล้วได้ความสุขทันทีเลยอะอะไรพวกนี้มันกำลังปลุกปั้นให้สมองคุณอะจดจำกับการที่แบบฉันต้องรู้สึกดีขึ้นทันทีถ้าฉันรู้สึกแย่ฉันรู้สึกดีขึ้นทันทีถ้าฉันเบื่อฉันต้องหายเบื่อทันทีซึ่งอะไรพวกนี้นานๆทีมันไม่เป็นไรครับแต่พอมันทำซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีคุณลองคิดดูนิสัยแบบนี้การติดมือถือการติดฟาสต์ฟู้ดการติดของหวานคุณทำมันมากี่ปีแล้วมันทำให้สมองคุ้นชินกับสิ่งที่ง่ายและสนุกแล้วก็เริ่มมีความคิดขึ้นมาว่าเอ้าไอ้พวกสิ่งที่มันยากสิ่งที่ต้องใช้ความอดทนมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนี่ฉันมีแค่นี้ฉันก็มีความสุขแล้วมีแค่นี้ฉันก็อยู่ได้แล้วคุณก็เลยค่อยๆเสพติดอะไรที่ได้มาง่ายๆแล้วก็ปิดกั้นอะไรที่มันได้มายากๆอะไรที่ต้องใช้ความอดทนแล้วสมาธิคุณก็เลยสั้นลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนอย่างที่สองคือคุณอาจจะทำอะไรหลายอย่างพร้อมๆกันจนชินซึ่งเอาจริงมันไม่ได้ผิดนะการทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันเนี่ยคือบางทีงานมันก็ยุ่งจนทำไม่ทันจริงๆแต่การที่คุณทำบ่อยๆทำเยอะๆทำซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยมันทำให้สมองคุณคุ้นชินกับการต้องแบ่งสมาธิไปที่หลายๆที่พร้อมกันไม่ได้ใช้สมาธิโฟกัสจี้ไปที่จุดใดจุดหนึ่งที่เดียวบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแต่ว่าฉันไม่ได้ทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันเลยนะเวลาทำงานฉันก็ทำทีละอย่างแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องงานนะครับที่หมายถึงการทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันคุณลองคิดดูนะเวลาคุณกินข้าวคุณเปิดอะไรดูไปด้วยหรือเปล่าเวลาที่คุณอาบน้ำคุณฟังเพลงหรือคุณทำอะไรไปด้วยหรือเปล่าเวลาที่คุณเข้าห้องน้ำคุณเล่นมือถือไปด้วยหรือเปล่าอะไรพวกนี้ผมก็ทำนะไม่ใช่ไม่ทำแต่แค่จะบอกว่าเออตรงนี้แหละมันก็นับว่าเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเหมือนกันเพราะมันกำลังทำให้สมองของเราค่อยๆถอยห่างจากการโฟกัสจดจ่อแล้วมาคุ้นชินกับการทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันมากขึ้นแล้วร่างกายของเราครับมันก็มีกลไกของมันที่มันไม่ซับซ้อนอะไรเลยคืออะไรที่เราไม่ค่อยได้ใช้มันก็จะรู้สึกว่าไม่จำเป็นส่วนอะไรที่เราใช้บ่อยๆมันก็รู้สึกว่าจำเป็นพอเราดันไปใช้สิ่งที่มันไม่ดีบ่อยๆแล้วไปใช้สิ่งที่ดีไม่ค่อยบ่อยมันก็เลยเลือกที่จะเก็บสิ่งที่ไม่ดีไว้แล้วตัดสิ่งที่ดีออกไปซึ่งในที่นี้คือมันเก็บความสมาธิสั้นไว้แล้วตัดโฟกัสออกไปจากชีวิตเราแค่นั้นเองแล้วอย่างที่สามครับคือคุณไม่เคยปล่อยให้ตัวเองเบื่อเลยคุณลองสังเกตดูดีๆดิยุคนี้นะครับยุคสมัยเนี้ยเป็นยุคที่เบื่อยากมากๆเบื่อโคตรยากอ่ะเพราะอะไรเพราะเรามีมือถือใช่ไหมเรามีคอมพิวเตอร์เรามีอินเทอร์เน็ตคำว่าเบื่อของคนเราในสมัยนี้คือเบื่อแบบเล่นมือถือจนเบื่อเล่นคอมจนเบื่อไม่รู้จะทำอะไรดีเพราะว่ามันทำหลายอย่างไปหมดแล้วแล้วมันเบื่อแต่คำว่าเบื่อของคนสมัยก่อนคือมันไม่มีอะไรให้ทำจริงๆมันแบบมันไม่มีเลยอ่ะมันแบบมันนั่งเฉยๆเลยอ่ะเคยได้ยินที่เขาแซวกันไหมล่ะว่าคนสมัยก่อนอ่ะชอบทาสีแล้วนั่งดูสีแห้งหรือว่าแบบว่าตัดหญ้าแล้วนั่งดูหญ้ามันโตขึ้นมาใหม่เพราะสมัยก่อนมันไม่ได้มีอุปกรณ์มาแก้ความเบื่อได้เยอะขนาดนี้คนสมัยก่อนเนี่ยเขานั่งกันเฉยๆได้โดยที่ไม่เดือดร้อนอะไรเลยนะไม่ต้องไปไหนไกลเลยในหมู่บ้านผมเนี่ยเวลาที่ผมไปเดินตอนเย็นนะผมก็จะเห็นลุงๆป้าๆในหมู่บ้านมันนั่งอยู่หน้าบ้านเฉยๆแบบไม่ได้ทำอะไรแบบนั่งอยู่หน้าบ้านตัวเองเฉยๆแบบนั่งรับลมนั่งดูคนนู้นคนนี้คนนั้นเขาออกมานั่งนอกบ้านตัวเองทุกเย็นในขณะที่เราในทุกวันนี้แค่เจอความเบื่อเจอความรู้สึกว่าไม่มีอะไรทำแป๊บเดียวก็จะเป็นจะตายแล้วยืนอยู่บน บี ที เอส แล้วแบบลืมหูฟังหรือว่ามือถือแบตหมดนี่คือแบบโหโหนสิบห้านาทีคือจะเป็นจะตายแล้วมันเบื่อมันไม่รู้จะทำอะไรอ่ะมันทนไม่ไหวพอเราไม่เคยปล่อยให้ตัวเองเบื่อสมองมันก็ทนความเบื่อไม่ได้อย่างที่เราคุยกันไงพอเราทนความเบื่อไม่ได้เราก็จะเสพติดความสุขระยะสั้นเพราะเราจะนั่งมองหาว่าเอ้ยขออะไรก็ได้ว่าที่มันแบบมาแก้ความเบื่อในวันตอนนี้ก่อนนะเอามือถือก็ได้อะหรืออะไรก็ได้อะโง่ๆมาก็ได้นิดหน่อยเอาอะไรก็ได้คือเราทนความเบื่อไม่ได้เลยและความสุขระยะสั้นเหล่านี้ที่มันเข้ามาแทรกแทรกแทรกช่องว่างแห่งความเบื่อมันก็เลยทำให้สมองของเราครับมันคิวเต็มแน่นทั้งวันเลยโดยที่ไม่ได้พักหรือไม่ได้โฟกัสกับอะไรสักอย่างสุดท้ายคุณก็จะสมาธิสั้น ในที่สุดครับ
ก่อนจะไปฟังกันต่อนะครับ ผมเพิ่งไปรู้เรื่องประหลาดอย่างหนึ่งมา ก็คือมีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่ดูคลิปผมติดตามหลายคลิปเลย แต่ยังไม่ได้กด Subscribe และไม่ใช่ว่าไม่อยากกดนะ แต่ไม่รู้ตัวว่ายังไม่ได้กดติดตาม เพราะ YouTube มันแนะนำคลิปขึ้นมาให้ตลอดจนเผลอเข้าใจว่ากดติดตามไปแล้ว ก็เลยอยากจะฝากนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าคลิปมีประโยชน์เนี่ย ลองเลื่อนลงไปเช็คให้ผมกันหน่อยนะครับ ว่ากด Subscribe กดติดตามกันเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะครับ ไปดูคลิปกันต่อเลย
ซึ่งแน่นอนผมก็ไม่ได้แค่ไปรวบรวมสาเหตุของการสมาธิสั้นมาเพื่อให้ตัวผมเองหรือว่าคุณรู้สึกแย่หรอก ผมก็ต้องไปหามาด้วยว่าเออไอ้ปัญหาเนี้ยมันจะแก้ยังไงดี ซึ่งในแต่ละที่ที่ผมไปดูมาเนี่ยเขาก็แนะนำหลายอย่างมากเลยนะ จะหมอจะอาจารย์จะ influ จะยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยอ่ะผมก็เลยได้ลองคัดสิ่งที่คิดว่าเออมันน่าจะ work แล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปในการลงมือทำมาให้เราฟังกัน คืออย่างแรกที่คุณทำได้เลยนะครับคือการกำจัดสิ่งรบกวนในชีวิตประจำวันออกไปให้มากที่สุด ก็เหมือนกับที่พูดไปตอนกลางคลิปใช่ไหมที่บอกว่าเออการที่เรามีแจ้งเตือนมีสิ่งรบกวนเนี่ยมันทำให้ร่างกายเราตื่นตัวตลอดเวลา มันไม่ได้พักผ่อนเลยสมองมันทำงานตลอดเวลาเฮ้ยจะมีใครทักมาไหมจะมีใครโทรมาไหมจะมีแจ้งเตือนอะไรไหมจะมีอะไรอัปเดตไหมจะมีข่าวอะไรใหม่ไหมคือขณะคุณยังไม่ได้ทำงานยังไม่ได้โฟกัสคุณก็เครียดขนาดนี้แล้วอ่ะคุณปิดแจ้งเตือนไปเลยมือถือของคุณเนี่ยปิดแจ้งเตือนไปเลยหรือว่าถ้ามีแจ้งเตือนเนี่ยหัดตอบช้าบ้างไม่ต้องไปเร่งรีบไม่ต้องไปกดดันตัวเองขนาดนั้นมีใครทักมาถ้ามันไม่เรียบร้อนอะไรมากหัดตอบช้าๆบ้างหรือหัดเว้นเวลาสักพักนึงค่อยหันไปอ่านก็ได้หรือถ้าเกิดจะต้องเช็คอีเมลเช็คข้อความเนี่ยลองกำหนดเวลาสิว่าจะต้องเช็คเวลาไหนบ้างไม่ใช่ต้องแบบ standby พร้อมเช็คข้อความทั้งวันอาจจะบอกว่าโอเคทุกๆหนึ่งชั่วโมงประมาณสิบห้านาทีสุดท้ายของชั่วโมงเนี่ยฉันจะตอบอีเมลฉันจะตอบข้อความแล้วก็เป็นอย่างนั้นอ่ะทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงระหว่างนั้นเราจะโฟกัสกับงานที่ทำโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอาจจะมีการบอกให้คนอื่นรู้ว่าเออถ้าด่วนจริงๆเนี่ยให้ใช้ช่องทางอื่นในการติดต่อถ้าเกิดทักข้อความทักไลน์หรือว่าส่งอีเมลมาเนี่ยถือว่าเข้าใจตรงกันว่าไม่รีบเดี๋ยวจะตอบตอนท้ายชั่วโมงหรือว่าตอบตอนท้ายวันถ้าเกิดรีบเนี่ยให้โทรมาเท่านั้นหรือถ้าใครอยากจะสุดโต่งหน่อยนะผมก็เคยทำคือผมปิดแจ้งเตือนแล้วเอามือถือเนี่ยไปวางไว้อีกห้องนึงเลยโอเคเดี๋ยวเลิกงานค่อยมาดูเดี๋ยวเลิกงานค่อยมาอ่านถ้าแบบเนี้ยคือมันจะไม่มีทางเห็นอะไรเลยเนี่ยเราก็จะแบบโฟกัสกับการทำงานได้เต็มที่แต่บางทีช่วงที่เราเบื่อช่วงที่เราเหนื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีแบบความรู้สึกร้อนๆรุ่มจักจี้ในใจอยากจะไปหยิบมือถือมาเล่นบ้างแต่มันแบบเออเราต้องควบคุมตัวเองตรงนั้นให้ได้มันก็เลยนำมาสู่ข้อที่สองคือคุณต้องหัดปล่อยให้ตัวเองเบื่อบ้างเวลาที่ไม่มีอะไรทำเวลาที่เบื่อเนี่ยแทนที่จะต้องไปพยายามหาอะไรสักอย่างมาทำตลอดเวลาปล่อยให้ตัวเองว่างไม่ได้เลยปล่อยตัวเองเบื่อไม่ได้เลยเนี่ยลองไม่ทำอะไรดูหน่อยดีไหมครับลองปล่อยตัวเองเบื่อบ้างลองสัมผัสความเบื่อดื่มด่ำความเบื่อนี้บ้างสิเฮ้ยวันนี้ไม่มีอะไรทำเลยว่ะวันนี้งานเสร็จไวว่ะวันนี้ไม่มีนัดอะไรว่ะหรือวันนี้นัดกับเพื่อนนัดกับแฟนแล้วโดนเทว่ะยืนอยู่กลางห้างทำอะไรดีแทนที่จะเล่นมือถืออะไรก็นั่งแล้วกันนั่งดูคนนั่งดูร้านนู้นร้านนี้นั่งดูรถนั่งดูนู่นนี่นั่นคือแบบอ่ะปล่อยให้ตัวเองเบื่อบ้างไม่ต้องหาอะไรมากระตุ้นสมองไม่ต้องหาความสุขระยะสั้นมาแทรกในทุกจังหวะที่ว่างของชีวิตก็ได้หรือถ้าไม่คิดอะไรมากนะไปนอนเลยก็ได้ใช่ไหมไปนอนเลยนอนเลยหรือว่านั่งทำสมาธิก็ได้คือแบบให้สมองมันได้พักเถอะขอร้องให้สมองมันได้แบบโอเค อยู่กับตัวเองบ้าง พักผ่อนบ้าง เลิกคิด เลิกหาข้อมูลใหม่ๆมาใส่หัวบ้าง ให้เราได้ตกตะกอนไอ้ข้อมูลเก่าๆที่เราแบบยัดเข้ามาจนเต็มสมองเนี่ยให้เราได้ตกตะกอนทบทวนมันบ้าง หยุดหาข้อมูลใหม่ใส่มาในสมองสักหน่อยนึง มันอาจจะยากนิดนึงครับในช่วงแรกๆ แต่ก็เนี่ยแหละครับโฟกัสหรือว่าสมาธิเราจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมา เพราะอะไร เพราะว่าการทำแบบนี้มันช่วยฝึกความอดทนของเราให้ค่อยๆเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น และอย่างต่อไปครับที่พอจะฝึกได้คือลองหัดทำทีละอย่างบ้างสิ กินข้าวแบบไม่ดูวิดีโอได้ไหม เข้าห้องน้ำแบบไม่เล่นมือถือได้ไหม อาบน้ำแบบไม่ฟังเพลงได้ไหม ออกกำลังกายแบบไม่เปิดเพลงอะไรเลยได้ไหม หรือว่าขับรถแบบขับรถเฉยๆได้ไหม ไม่ทำอะไรไม่เปิดเพลงไม่ดูอะไรเลย หรือว่าอ่านหนังสือแบบไม่อ่านไปเล่นมือถือไปได้ไหม อ่านหนังสือแบบอ่านหนังสืออย่างเดียวเลย ซึ่งไอ้ตรงนี้อาจจะฟังดูแบบโอ้ยแน็กมึงบ้าปะเนี่ย มันหดหู่เกินไปชีวิตมันจะน่าเบื่ออะไรขนาดนั้น แต่ก็อย่างที่บอกไงเราไม่เคยปล่อยให้ตัวเองเบื่อเลย ก็หัดลองทำอะไรให้ตัวเองมันเบื่อดูบ้าง อะไรพวกนี้ไม่ต้องทำตลอดก็ได้ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอบอกว่าห้ามอาบน้ำแบบฟังเพลงหมายความว่าตลอดชีวิตเนี้ยฉันห้ามอาบน้ำแบบฟังเพลงอีกต่อไปมันไม่ใช่ แต่คือตอนเนี้ยสมาธิเรามันสั้นสมองเรามันไหม้หมดแล้ว มันเลยเป็นเหมือนแบบช่วงสั้นๆของการฝึกตนอะช่วงสั้นๆของการแบบโอเคฝึกสมาธิฝึกความอดทน ฝึกโฟกัสของเราให้กลับคืนมา ฝึกโฟกัสของการทำอะไรทีละอย่าง และพอเราเริ่มเก่งขึ้น เริ่มมีสมาธิมากขึ้น เริ่มอดทนได้ดีขึ้น ค่อยกลับมาทำอะไรแบบนั้นก็ได้ แต่ทำแบบพอประมาณ ทำแบบกำลังดี แต่ไม่ใช่ว่าแบบว่ากลายเป็นโหมด autopilot ใช้ชีวิตแบบคนสมองไหม้ไม่คิดอะไรเลย และทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันแบบนั้นนะไม่เอาแล้ว เราไม่เป็นซอมบี้ เราเป็นคนที่รู้ตัวเสมอว่ากำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็สามารถเรียกโฟกัส เรียกสมาธิจดจ่อกลับมาได้ทันทีถ้าเกิดต้องการ นี่ต่างหากครับที่เราจะเป็นกัน และอย่างสุดท้ายครับคือคุณลองปล่อยให้สมองได้พักแบบพักจริงๆบ้างอะพักไปเลย เพราะก็ลองคิดดูนะ คุณลองนึกย้อนดูชีวิตประจำวันของเราทุกวันเนี่ย เวลาที่คุณบอกว่าคุณพักผ่อนคุณทำอะไร ส่วนมากมันคือการแบบว่าโอเค เรานั่งทำงานทำงานเสร็จแล้วพักจากงานมาเล่นมือถือเห็นไหมคือพักจากงานมาเล่นมือถือ หรือว่าพักจากงานไปทำอะไร พักจากงานไปนอนดูซีรีส์ พักจากงานมาเล่นเกม หรือว่าพอเลิกงานปุ๊บโอเค งานเหนื่อยแล้วพักจากงานไปทำอะไร พักจากงานไปเที่ยว พักจากงานไปปาร์ตี้ พักจากงานไปสังสรรค์ พักจากงานไปออกไปเจอผู้คน แต่ไอการทำอะไรแบบเนี้ยพอมานั่งคิดดูดีๆเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็คือการรับข้อมูลใหม่เข้ามาในสมองอยู่ดี มันแค่เป็นการพักจากสิ่งแรกที่ทำอยู่ไปทำอีกอย่างหนึ่ง แต่สมองเรามันไม่สนใจแล้วครับ สมองเรามันสนใจแค่ว่ากูรับข้อมูลใหม่เข้ามาไม่หยุดเลย กูไม่ได้พักเลย มันได้รับข้อมูลแบบปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง มันเหนื่อยมาก สมองของคุณมันใช้งานหนักทั้งวันแบบไม่ได้พักเลย เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องลองหาเวลามาพักแบบพักจริงๆสักหน่อยหนึ่งนะครับ พักแบบที่ไม่ใช่แบบพักมาเล่นมือถือ หรือว่าพักไปดูซีรีส์ หรือว่าพักไปเล่นเกม แต่อาจจะเป็นอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วคือพักมางีบพักมานั่งสมาธิ พักมานั่งเฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร พักมานั่งมองนู่นมองนี่มองนั่น มองต้นไม้มองอะไรสีเขียวบ้าง คือมันไม่ใช่แค่การพักจากอย่างหนึ่งไปทำอีกอย่างหนึ่ง แต่มันคือการพักสมองจากการรับข้อมูลใหม่ๆ พักสมองให้ได้อยู่กับตัวเอง แล้วประมวลผลข้อมูลที่เรารับเข้ามาในทุกวันนี้ก่อน ไม่ใช่วันๆจะยัดแต่ข้อมูลใหม่เข้าไปอย่างเดียว แล้วไม่ประมวลผลข้อมูลเก่า ไม่พักสมองเลย ไปพักทีเดียวตอนนอน มันฟังดูน่าหดหู่จะตายใช่ไหมครับ แต่พอคิดดูดีๆเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราทำกันมาตลอด เพราะฉะนั้นครับจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดจะให้สรุปทั้งหมดได้ว่าเฮ้ยไอ้ปัญหาสมาธิสั้นโฟกัสไม่ได้ไม่มีความอดทนเนี่ยจะแก้มันได้ยังไงดี ผมก็คงจะสรุปลงมาในประโยคสั้นๆประโยคเดียวครับคือการหาเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง ซึ่งวิธีที่ง่ายแล้วได้ประโยชน์ที่สุดเลยนะครับคือการแบ่งเวลามานั่งทบทวนตัวเอง หยุดรับข้อมูลใหม่ๆ แล้วมาตกตะกอนข้อมูลเก่าๆในชีวิตดูบ้าง ซึ่งถ้าใครอยากได้แนวทางในการนั่งตกตะกอนทบทวนตัวเองนะครับ ไม่ยากเลยครับ ผมแนะนำเซตไฟล์ สิบห้า แบบฝึกหัด จัดระเบียบชีวิตแบบครบวงจรราคา สี่ร้อยยี่สิบ บาทที่ผมทำขายนี่แหละ ซึ่งอันนี้ดีมากเลยนะครับ เปิดขายแค่วันแรกก็มีคนมาซื้อกันเป็นร้อยคนเลย เพราะไอ้คำว่าเซตไฟล์ สิบห้า แบบฝึกหัดเนี่ยมันหมายความว่าผมได้รวบรวมครับแบบฝึกหัดทบทวนตัวเองดีๆมาให้ถึง สิบห้า อันเลย เป็น สิบห้า อันที่ครอบคลุมทุกมิติของชีวิต ทั้งช่วยคุณในเรื่องการตั้งเป้าหมาย การตามหาความฝัน ช่วยคุณวางแผนจัดระเบียบชีวิตตัวเอง ช่วยคุณตกตะกอนบทเรียนทบทวนตัวเองเรื่องที่ผ่านมา และก็ช่วยคุณดำดิ่งกับความรู้สึกเข้าใจชีวิต เข้าใจความรู้สึกตัวเอง เข้าใจอารมณ์ตัวเองมากขึ้น และทุกอันนะครับผม สิบห้า อันเนี้ยมีคลิปสอนใช้พาทำทีละอันทุกอัน ไม่ต้องกลัวว่าเอาไปแล้วจะใช้ไม่เป็น เพราะฉะนั้นไอ้เซตนี้เนี่ยแหละครับที่ผมจะบอกเลยว่ามันจะช่วยชีวิตคุณไม่ใช่แค่เรื่องของการดึงสมาธิดึงโฟกัสกลับมา แต่คุณจะเห็นภาพชีวิตตัวเองชัดเจนขึ้นในทุกเรื่องเลยว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิตดี ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมไปสั่งมาทำกันได้ ส่วนถ้าใครอยากดูตัวอย่างว่าไอ้สิบห้า แบบฝึกหัดเนี้ยมันมีอะไรบ้าง สามารถกดดูที่คลิปที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย